ได้ประมาณจักโลครับอันเนี้ย
ประมาณ20นี่แหละ
10 โลอ๋อ
กลัวเนี่ยเราไปเข้าหนักกว่าหนัก เอาวางเลย
ถ้ามันข้าวเจ้าก็จะได้เร็วพอดีแล้วมื้อนี้มันมีอยู่ข้าวเจ้าแต่ว่าจะได้ข้าวเหนียว ครับมาเบิ่งวิธีการสาธิต การหว่านข้าวนะครับ อันนี้ข้าวไร่ ผมได้มานะครับ ผม หว่านให้มันแล้ว สัก4 ไร่นะครับ นี่ครับ เป็นเครื่องพ่น มันที่พอดีนะครับ นี่ครับระยะเมล็ด ก็จะมีลีบแน่เต็มแน่ ที่4 ไร่ น่าสิพอนะครับ นี่ไปหลายเติบแล้ว นี่น่าจะไปเป้หนึ่งอันนี้เป้ที่สอง ระยะเมล็ดก็สิบ่ที่บ่ห่างพอดีครับใช้เครื่องพ่น ใช้คนหว่านนี่อาจสิมีห่างมีถี่กัน เป็นเครื่องหว่านปุ๋ยนะครับมาเฮ็ดใช้ กับหว่านข้าวได้ อันนี้ข้าวไร่ ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว สาเหตุที่มาทำข้าวไร่ปีนี้นะครับก็เนื่องจากว่า ปีที่แล้วได้ประสบปัญหาภัยแล้ง อ้อยนี่ตายเบิดครับบ่มีพันธุ์อ้อยที่สิ มาปลูกในปีนี้ก็เลย โละอ้อยออกก็เลยมาเฮ็ดเป็น ข้าวไร่แทนนะครับ แต่ส่วนแปลงข้างล่างนู่นก็สิ เอาไว้เอาหาพันธุ์ไว้นะครับปลูกไว้พันธุ์เพื่อจะ ปลูกปีหน้านะครับ คันว่ามีหยังก่อนก็เอาไปก่อนไปใช้ก่อน คือว่าปีนี้คนเฮ็ดนาข้าวหลายครับบ่ว่าจะเป็นข้าวไร่ หรือเป็นข้าวนาปีนะครับ นาปีนาปังก็มี ถ้าปีใดฝนดี ก็นาปังมีตลอดปีนะครับ ได้เว้นระยะ ช่วงน้ำที่ท่วม เว้นระยะกันเว้นระยะไปก่อน อาจจะ2 เดือนนะครับ พบปลูก2-3 เดือน ไปแล้วครับปีที่สอง